ช็อกจนตาค้างเปิดเรตติ้งกระเช้าสีดาแรงเกินต้านพุ่งปรี๊ดจนน่าอึ้ง เป็นละครอีกเรื่องหนึ่งที่กำลังมาแรงแถมร้อนแรงแบบสุดๆในตอนนี้เลยล่ะค่ะสำหรับละครเรื่องกระเช้าสีดาของช่องวัน 31 การันตีความมันเมื่อได้ดราม่าควีนตัวแม่อย่างนุ่น วรนุชในบทน้ำพิงเมียยืนหนึ่งสวยสตรองฟาดฟันประชันบทบาทสุดเชือดเฉือนกับนางเอกรุ่นน้องอย่างกรีนอัษฎาพรที่พลิกบทบาทมารับบทนางร้ายแบบสุดแสนจะแสบ กับบทสาวใช้ที่ทะเยอทะยานอยากเป็นคุณนายกับบทรำนำ นอกจากความดราม่าของสองนางเอกแล้วยังเป็นการรวบรวมนักแสดงแถวหน้าอย่างคับคั่งไม่ว่าจะเป็นปีเตอร์ คอปไดเรนเดลในบทลือและก๊อต จิรายุกับบทอำพล และเมื่อเปิดเรตติ้งในตอนล่าสุดฟาดไป NW 15+ 3.813 BKK 15+ 3.894 และ URBAN 15+ 3.524 RURAL 15+ 3.9 ต่อจากนี้ความแซ่บอีกเพียบเรตติ้งน่าจะพุ่งไปตามความสนุกของละครอย่างแน่นอนเลยล่ะค่ะต้องรอดูกันจะถูกอกถูกใจกันแค่ไหน นี่เพิ่งเริ่มเรตติ้งยังพุ่งขนาดนี้รอชมกันต่อไปนะคะและใครมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคลิปนี้อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ